สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนงานกดไลค์ใน Facebook กันนะคะ สมมุติว่าเราเข้าเราเลื่อนหากลุ่มนี้ได้เลยค่ะ กลุ่มอ่านข่าวออนไลน์นะคะ ถ้าได้ข่าวแบบนี้แล้วให้เลื่อนหางานของวันที่นั้นๆนะคะ เราจะลงวันที่ไว้ให้ อย่างตัวอย่างเป็นของวันนี้ นี่ค่ะ วันที่เราจะลงวันที่หนึ่ง เอ้ย โทษทีค่ะ พูดผิด วันที่ สิบเอ็ดทับสามทับหกห้า ตัวนี้คือของวันนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเจอแล้ว ให้กดถูกใจแบบนี้ค่ะ แคปค่ะ แคปแบบนี้นะคะ เมื่อเราแคปเสร็จแล้วกดเข้าลิงก์ข่าวได้เลยค่ะ กดตรงกลางข่าวแบบนี้เลยนะคะ รอให้โหลดแป๊บหนึ่งค่ะ รอให้เส้นสีน้ำเงินด้านบนหายไปก่อนนะคะ เราแคปเมื่อกี้ สิบโมงสิบสี่ ทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาค่ะ เลื่อนช้าๆนะคะ ไม่ต้องเลื่อนเร็ว เลื่อนขึ้นมาเลย เลื่อนช้าๆ อันนี้ทำตัวอย่างจะเลื่อนให้ทุกคนดูนะคะ เลื่อนขึ้นมาค่ะ ถึงหน้าสุดท้ายแบบนี้แล้ว ดูเวลาตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ สิบโมงสิบสี่ ทีนี้ สิบโมงสิบห้า แคปค่ะ แคปแบบนี้เสร็จค่ะ ก็คือผ่านนะคะ ให้แคปไปส่งที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ คนที่แนะนำจะเชิญเข้ากลุ่มไลน์เองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือสนใจงานเรา ให้กด ติดตามกด Subscribe กดถูกใจไว้นะคะ ถ้าพูดผิดอะไรก็ขอโทษขออภัย งานนี้ทำฟรีค่ะ ฝากช่อง เก้าเก้า สาวเรณู channel ด้วยนะคะ กดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ กลุ่มนี้มีตลอดชีพค่ะ ส่วนคลิปนี้ ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ อ้อค่ะ พูด ลืมไปนิดนึงค่ะ กดเข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ รับทุกคนค่ะ เราไม่เลือกเข้าได้ทุกอาชีพ ทำงานได้ทุกคน มีคนทำงานหรือว่าว่างงานรับหมดค่ะ ถ้าใครสนใจกดเข้ามาในกลุ่มเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ